สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ออนไลน์ คลิปนี้มาแจก Wallet นะคะ พอดีเมื่อเช้าอ่ะ เมื่อเช้ามีรายได้จากการแลกของไพ่แข่งหรรษา นี่นะคะ แลกมาอยู่ที่ สามร้อย เสียค่าธรรมเนียมอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือ เจ็ดสิบห้า บาท เหลือเข้า Wallet อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า บาท ในเมื่อมีรายได้ก็มีเงินมากพอที่จะเอามาแจกก็เลยเอามาแจกให้ อ่ะ อันนี้คือแหล่งที่มาของรายได้นะคะ ไพ่แข่งหรรษา ถ้าใครที่ยังไม่เคยเล่นอยากเล่นก็ ไปดูคลิปก่อนหน้านู้นได้นะ นุชมีสอนวิธีการเล่นวิธีการสมัครแล้วก็ วิธีการที่เราจะหาโกคอยแบบง่ายๆ ยังไงก็ลองเล่นลองสมัครดูแล้วกันนะคะ อ่า เดี๋ยวขอสร้างซองก่อนนะ สร้างซอง แบบ อืม ขอแจกอยู่ที่ ห้าสิบ ละกัน ประเภทการสุ่มเหมือนเดิม จำนวนผู้ที่ได้รับซองมีทั้งหมด สี่สิบแปด คนนะคะ สี่ สี่สิบหก คนได้หนึ่งบาท แล้วก็สองคนได้สองบาท ใครได้หนึ่งบาทก็ดีใจด้วย ใครได้สองบาทก็ดีใจด้วยเหมือนกัน แต่ถ้าใครที่ไม่ได้ก็รอโอกาสหน้านะคะ การแจกไม่ได้แจกแค่วันนี้วันเดียว ถ้าวันไหนมีรายได้ก็เอามาแจกเยอะหน่อย แต่ถ้าวันไหนไม่มีรายได้อาจจะแจกแต่ว่าแจกน้อยๆ ยังไงก็จะพยายามแจกให้ได้ทุกวันนะคะ อันนี้ก็ เอ่อใครไม่ได้ ใครไม่ทัน ใครบ่นว่าแจกน้อยก็อย่าเพิ่งด่ากันนะคะ เอามาแจกจริงๆนะ ตั้งใจมาแจกจริงๆ คือบางคนอาจจะบอกว่า เอ้า พี่ได้ตั้งสองร้อยกว่าบาท แล้วทำไมแจกแค่ห้าสิบบาท เอ่อ มีช่องสามช่อง Money Channel แจกไปแล้ว สามสิบ Free Studio แจกไปแล้ว สี่สิบ แล้ว Money ออนไลน์ วันนี้แจกอยู่ที่ เท่าไหร่อะเมื่อกี้ ห้าสิบ ใช่ไหม ก็เราก็บวกลบคูณหารดูแล้วกันนะคะ ว่ามันกี่บาท ถ้าคิดว่าน้อยก็ ก็ไม่ว่ากันนะ อันนี้ฝากไว้นิดนึงนะคะ อ่ะ อันนี้สร้างซองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลิงก์ซองในการแจกครั้งนี้ขออนุญาตแจกลง ลงไว้ให้ที่ใต้คลิปพร้อมกับคลิปเลยละกันนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันลอยกระทง เป็นวันที่หลายคนออกไปเที่ยวนู่นนี่นั่น รวมถึงตัวนุชด้วย อาจจะไม่มีเวลาลงลิงก์ให้ตอนหลัง ก็ขออนุญาตแจกให้พร้อมลิงก์ละกันนะคะ ใครที่มาก่อนก็ดีใจด้วย ใครมาไม่ทันรอโอกาสหน้านะคะ คลิปนี้มาแจก wallet ก็หมดแล้ว ถ้าใครชอบก็ฝากช่องด้วยนะคะ ฝากกดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ